สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ นำเสนอวัตถุมงคลของ หลวงปู่มหาศิลาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสความนิยมนี่ถือว่า มาเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ความนิยม เพราะว่าความนิยมนั้นไม่เพียงเฉพาะในประเทศเท่านั้นนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานั้น นะครับ ในพื้นที่ส่วนกลางนะครับ อ่า ก็คือส่วนภาคกลางนะครับ ในห้างต่างๆนะครับ ที่มี พระเครื่องนะครับ ชาวบูชาพระเครื่องเป็นจุดศูนย์รวมของพระเครื่องนั้น มีการเช่าหาบูชาที่อยู่ในราคาที่ถือว่าสูงเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่า พามาชมวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เพิ่งปลุกเสกมานะครับเพิ่งปลุกเสกมาไม่กี่เดือนนะครับ น่าจะเดือนกว่าๆนะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ ก็รอให้พระถึงมือเพิ่งพระกระจายนะครับในในตามหลักของพระใหม่เขาเรียกว่ารอให้พระกระจายหมายความว่าหัวศูนย์นะครับ หัวศูนย์หรือว่าผู้สร้างก็จะกระจายให้ศูนย์จอง ศูนย์จองก็กระจายให้กับคนที่ จองย่อยๆจองหลักๆอะไรต่างๆ กว่าจะถึงก็ใช้ระยะเวลา หลายสัปดาห์พอสมควรนะกว่าพระจะกระจายไปทั่วประเทศ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่อายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า นะครับ ชื่อรุ่นว่ายิ่งมียิ่งรวย นะครับ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ โอ้โหนะ ซึ่งอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า นี้จะสร้างอยู่ทั้งหมดประมาณ สาม พิมพ์หลักๆ อ่า นี่ผมจะให้ดูข้อมูลนะ ดูช่องพระเหรียญสายภูพานนี่จะจะเน้นไปที่ข้อมูลหน่อยนะครับ ตัวตัวขององค์พระเนี่ยอาจจะไม่ใช่เนื้อบนเนื้อสวยอะไรมากมาย หรือมีเยอะอะไรมากมาย จะเน้นที่ข้อมูลการสร้างข้อมูลการ จัดทำนะครับนี่ครับอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้านี่จะสร้างอยู่ประมาณสามพิมพ์ ตามข้อมูลด้านหน้านะครับก็จะมีหลายๆรุ่นเลยนะครับอันนี้จะเป็น รุ่นพันพันล้านนะครับอันนี้รุ่นพันพันล้าน จะจัดสร้างโดยพี่นุนะครับพี่นุนี่จะเป็นเซียนพระนะครับชื่อดังนะครับถวายน่าจะ จำไม่ผิดก็หลายล้านอยู่นะอ่านะหลายล้านอยู่นะครับอ่ารุ่นนี้ประมูลนะประมูลการสร้างรุ่นนี้ได้ยินว่า ในช่วงนั้นคือประมูลการสร้างเลยนะครับรุ่น อายุวัฒนมงคลนะครับ ของรุ่นพันพันล้านของพี่นุนะรุ่นนี้ก็กำลังแรงเลยนะครับอ่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นมหามนหมื่นศิลา อันนี้จะจัดสร้างในวัด ในนามของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ตรงนี้นะครับและสุดท้ายที่เป็นพิมพ์ของ ยิ่งมียิ่งรวยโอ้โหพี่ดูข้างๆนะครับ อือหือเป็นเหรียญหันข้างที่สวยนะครับก็อันนี้จะออก โดยธรรมอุทยานนะครับธรรมอุทยาน นะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มีการ ออกอยู่สามพิมพ์หลักๆนะครับนี่ครับออกอยู่สามพิมพ์หลักๆนะครับ นี่เลยนะครับอายุวัฒนมงคลนะครับยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับสร้างศาลาธรรมอุทยานนะครับนี่พิมพ์หันข้างนี้วัตถุประสงค์หลักๆก็คือจะ สร้างศาลาธรรมอุทยานที่สุดแห่งมหามงคลนามนะครับ ส่วน รุ่นพันพันล้านที่พี่นุนะครับเป็นผู้ประมูลในการสร้างรุ่นนี้นะครับก็คือจะถวายซื้อที่ดินนะครับอานิสงส์ตรงนี้นะครับโอ้โหนะ ก็แต่ละตัวก็จะแตกต่างกันครับรุ่นมหามนนี้ตัวนี้ถวายวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะรายละเอียดคร่าวๆที่ผมเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับก็ถือว่า เป็นข้อมูลนะครับนี่ครับก็ พระหกรุ่นที่มาแรงนะครับถือว่าหกรุ่นที่มาแรงในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับที่เขาสรุปมาให้ก็จะมีทั้งสามรุ่นที่กล่าวไปแล้วก็รุ่นนี้เลยนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยๆนี่นะครับราคาจองตอนนั้นเขาบอกว่าประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้ ราคาปัจจุบันนะครับแปดร้อยห้าสิบ บวกขึ้นนะครับนะครับเนื้อทองแดงนะเฉพาะเนื้อทองแดงแต่วันนี้รุ่นนี้ที่ผมจะพามาให้ชมนี้ก็คือเป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อนวะเดี๋ยวเราไปดูใบรายการกันก่อนอีกครับโหกว่าจะได้ดูเหรียญ <laughs> ผ่านไปหลายนาทีเลยนะสำหรับช่องพระเหรียญสายภูพานเนี่ย ว่านี่นะครับก็อยากอยากให้มีข้อมูลนะพี่ๆนะอยากให้มีข้อมูลจะได้รู้แนวทางนี่ครับถ้ารุ่นนี้ก็คือ มีกี่เนื้อกี่เหรียญนะครับจำนวนการสร้างผมว่าไม่ได้เยอะมากเลยพี่ดูจำนวนสร้าง <laughs> นะแต่ละรุ่นของหลวงปู่ศิลานี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไม เหรียญของหลวงปู่ศิลาถึงมีราคาสูงถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อทองแดง นะครับบางรุ่นนี่เป็นพัน นะครับโอ้โหนะครับ อันนี้ก็มีหลากหลายเนื้อเนื้อที่ผมจะพามาดูวันนี้จะเป็นรายการที่เก้านะพี่นะ เนื้อนวะมหามวลสารสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ราคาจองนะครับราคาจองจากศูนย์จองก็คือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่ตัวนี้จะเกือบทะลุ สองพัน แล้วนะครับเนื้อนี้นะครับเป็นว่าเป็นเนื้อนวะด้วยนะครับก็เลยอาจจะราคาสูงนิดหนึ่งเดี๋ยวอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ชมนะครับเดี๋ยวเราไปชม นะครับ องค์พระอ่าคือไม่แน่ใจว่า รายการอื่นๆนี่เขาจะใส่กล่อง แบบสวยๆแบบนี้ให้ไหมครับนี่จะมีสติกเกอร์มีอะไรด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ครับ มีรายการให้เดี๋ยวเราไปดูข้างในก็โอ้โหขนาดแค่รายการที่ ถือว่าไม่ได้สูงเนาะนะว่าก็ยังมีกล่องกำมะหยี่ให้แบบนี้นะครับนี่ ข้างในกล่องนะ นี่เลยนะครับสวยๆนี่ครับ มีกล่องกำมะหยี่มีชื่อกล่องมีอะไรครบหมดนะยังที่สวยเลยนะ โอ้นี่ยังถุงซีลเดิมๆนะครับเจ้าของที่เขาได้มาก็นะครับเขาเปิดดูแล้วก็ แบ่งปันให้เลยนะครับโอ้โหเนื้อนวะจะออกเข้มๆนิดนึงนะครับ ขออนุญาตซูมให้ดูนะครับนี่ครับเหรียญหันข้างนะ เหรียญหันข้างโหสวยอยู่นะผมว่าเหรียญตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอ้โหสวยนะ นี่ครับ ดำๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นนวะมหามวลสารนะครับรุ่นนี้จะมีนวะพลายทองด้วยนะครับอันนี้จะเป็นนวะมหามวลสารนะครับสวยนะครับ ตอนนี้ก็ราคาพันกว่าๆนะครับเกือบ สองพัน ถ้าองค์ไหนหมายเลขสวยๆนี่ก็ทะลุเกิน สองพัน ไปแล้วนี่ครับด้านหลังนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับต่อโค้ด รอเรือรอลิงนะครับเอาเรือรอลิงนะ นี่ครับเงินทองรวยเฮงนะครับยิ่งมียิ่งรวยรวยโอ้โหนะใครที่นะครับสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะตอนนี้มีแค่สององค์แล้วก็มีการต่อโค้ดนะต่อโค้ดหมายเลขไว้ฝั่งขวามือนะครับ น่าจะยังไม่มีเก๊แน่นอนเพราะพระเพิ่งออกนะครับรุ่นนี้นะครับตอนนี้อยากให้รีบเก็บไว้หน่อยนะหลายๆรุ่นตอนนี้เก๊ออกมาเยอะมากนะหลวงปู่ศิลานี่หลายๆรุ่นที่ออกไปปีพระเก่าๆพระยุคต้นนี่ตอนนี้มีเก๊มาหลาย รุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปนะเพื่อเป็นการ ให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับในเรื่องของ รุ่นไหนว่ามีเก๊บ้างแต่วันนี้เรามาชมรุ่น ที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆแล้วก็สีสวยเลยนะครับนี่กล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะ ใครสนใจเช่าหาบูชานะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคายังไม่แรงนะช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งออกอีกหนึ่งองค์องค์นี้ผมก็ยังไม่ดูเลยนี่โอ้โห จะมีโฟมด้วยเนาะจะมีโฟมให้ด้วยกันกระแทกนะครับ เรื่องของจมูกเรื่องของอะไรต่างๆองค์นี้ก็สวยนะครับดำปึ๊ดเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหนะ นี่ครับถุงซีลยังเดิมๆเลยนะถุงซีลจากที่แกะลุ้นนี่ยังเดิมๆเลยนะ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะเนื้อนวะมหามวลสารนะครับโอ้โหนะ สวยมากนะครับ ด้านหลังนี่ครับต่อโค้ดหมายเลขต่างๆนะครับ นี่ต่อโค้ดรอเรือแล้วก็ลอลิงนะครับ นะ เรื่องของการเก็บสะสมวันนี้ก็ถือว่าเอาพระที่เพิ่งออกกันแล้วกันนะพระที่เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับมาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ ถือว่า มีกล่องที่โอ้โหจัดเต็มเลยนะรุ่นนี้จัดเต็มเลยนะครับกล่องอย่างนี้ครับกล่องสีสวยแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามมาได้นะนะว่าอันนี้มีสององค์นะครับมีสององค์นะครับพร้อมแบ่งปันนะมีสององค์พร้อมแบ่งปันนี่เลยนะครับ นวมหามวลศาสตร์นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเหรียญเก๊นะครับพระเพิ่งออกตอนนี้ยังใหม่ๆอยู่แต่อนาคตนี่ไม่แน่นะอนาคตนี่ไม่แน่ดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบหน่อยนะเพราะว่าช่องของพระเหรียญสายภูพานเป็นช่องเล็กๆนะอาจจะไม่ได้มีพระมาเป็นลังหรือว่าเป็นร้อยองค์เหมือนช่องใหญ่ๆนะครับเป็นช่องเล็กๆที่ถือว่าเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่บารมีขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานอย่าลืมนะครับนี่ครับมี ไอ ดี ไลน์ มีเบอร์โทรนะครับใครไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเอาก็ได้นะครับว่าสนใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีก เยอะแยะนะครับที่ที่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับสนใจเช่าหาบูชาติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ